เรามาดูความวุ่นวายของการหาโค้ชใหม่ของทั้งสองทีมดังอย่างบาเยิร์นมิวนิกและบาร์เซโลนากันครับ มาดูกันที่บาเยิร์นครับผม บาเยิร์นและทูเคิลได้ประกาศแยกทางกันตั้งแต่ช่วงกลางฤดูกาล ทางด้านทูเคิลนั้นได้บอกว่าเขานั้นจะออกหลังจากจบจากฤดูกาลนี้ ส่วนทางบาเยิร์นนั้นก็ได้ติดต่อโค้ชใหม่ไปถึง สาม คนด้วยกัน และทั้ง สาม คนนั้นก็ได้ปฏิเสธข้อเสนอของบาเยิร์น สุดท้ายบาเยิร์นก็ต้องกลับไปง้อโทมัสทูเคิลเพื่อให้คุมทีมต่อในฤดูกาลหน้า ด้านโทมัสทูเคิลนั้น พอได้ทราบข้อเสนอนี้ก็ปฏิเสธอย่างทันที เพราะตัวเขานั้นไม่อยากอยู่กับบาเยิร์นแล้ว กรณีถัดมาครับผมชาบี้ได้ประกาศลาออกจากบาร์เซโลนาในช่วงกลางฤดูกาล แต่ทางบาร์เซโลนานั้นก็ไม่ยอมและกล่อมให้ชาบี้นั้นอยู่ต่อกับทีมไปอีก ด้านชาบี้นั้นเมื่อมาคิดดูดีๆแล้วก็เปลี่ยนใจที่จะอยู่คุมบาร์เซโลนาต่อไป สุดท้ายแล้วเหมือนเรื่องนี้จะลงเอยด้วยดี แต่บาร์เซโลนานั้นกลับตัดสินใจไล่ชาบี้ออกจากการเป็นโค้ชในช่วงท้ายฤดูกาลอย่างไร้เหตุผล สุดท้ายสองทีมนี้จะเป็นอย่างไร จะมีใครมาคุมสองทีมนี้หรือไม่ ต้องมาติดตามรุ้นกันต่อไปครับ